แป๊บนึง โอเคบ้างไม่รู้แล้ว
กระต๊อบอันแสนหรือ
แต่จะแก้หน่อยนึงบางส่วน
ตายให้มู
เต็มถุงเลยปะ
ตอนพูดตั้งแต่สมัยเรียนเฮา
ก็อยู่ นี่มันน้องเขาบ่กินแล้วพวกนี้เบียร์เขาบ่กินแล้ว
เลิกเลย มา
เบียร์บ่กิน เลเจลี่ กินแพงแน่มันโดนเดือได้กิน
ธรรมดา
นอกจากเทศกาลไง กินเทศกาล ช่วงนี้เขาสิบ่แตะเลย
อะไรบ่แต่กินเจลี่
ก็แค่แหละตามเทศกาลเขา
กลมละ300กว่าเกือบ 400
อืม
เดี๋ยวนี้มัน500แล้ว
เดี๋ยวนี้ขึ้น500ดิภาษีมันขึ้นเนาะลืมไป
แย่งครับ
ว่าสิหรอกตามเทศกาลธรรมดามันก็400กว่าบาท ช่วงนี้เทศกาลไอ้สงกรานต์มัน อันนี้ ก็สวนเขาก็มีพวกมะพร้าวพ่อปลูกไว้สัก2 ปี 3 ปีแล้วกำลังออกผลผลิต ก็คิดว่าจะ
ผ้ายังน้ำหอมบ่
น้ำหอม
แท้บ่
ก็มีปนบ้าง
กันน้ำหอมแท้นี่มันประมาณ คันสมมุติมันดินสมบูรณ์ก็2 ปีเกือบ3 ปี คันดินบ่ค่อยสมบูรณ์นี่มันก็3 ปีกว่า 3 ปีครึ่งกับ4
นี่ก็
ปี
3 ปีแล้ว ใกล้เคียงอ่ะเพราะว่ามันมีน้ำมีดิน พวก
เพราะดินบ่คือดินทั้งสมุทรสาครสมุทรสาครน่ะ2 ปีครึ่งเกือบ3 ปีเนี่ยตกลูกแล้ว
ไอ้พวกนั้นมัน
ประมาณขนาดนี้แหละออกลูกแล้วมันเป็นดินขี้มอด
ดินเหนียวเนาะ
ดิน
ออกขายแล้ว
ตลาดขายบ่
มันก็มีแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าดินเฮามีโรคไอ้นั่นบ่ไวรัสไอ้ใบเหลืองอ่ะ
เพราะมัน ไอ้เฮาอยู่ดินภูเฮาบ่เป็นหยังดอก
แต่ดินภูเป็นหยังหรอกแต่ลงทุนมันก็สูงเหมือนกัน
เพราะมันเฮาว่าไอ้นี่เฮาปลูก
ตลาดอ่ะรับรองมันมีอยู่แล้วตลาดอ่ะเยอะแยะ
แม่นบ่ เพราะว่าเฮาสิปลูกประมาณสัก200 ต้น300 ต้นรอบทีอะนะ
โอ้ยได้อยู่แล้วบ่มีปัญหา
เฮาบ่แม่นว่าปลูกเป็นแปลนอย่างเดียวเด้เฮาปลูกรอบที่แต่ว่ารอบที่สวนยาง20 ไร่นี่เฮาสิปลูก
บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาเพราะว่าแถวนี้เขาก็ไปเช่าที่ปลูกกันทั้งนั้น
มีตลาดบ่ยากเลยดิ
ขอนแก่นเยอะแยะกาฬสินธุ์ก็มีเยอะแยะ
พอเฮาสิไอ้ฮอลแลนด์เฮาสิลงฮอลแลนด์พันธุ์ฮอลแลนด์นวลชวี
อืม
ลงพันธุ์ที่เขาเฮ็ดตำบักหุ่งขายเนี่ย
ก็ หน่วยน้อยนี่หน่วยน้อยตำบักหุ่งขายหน่วยสุกนี่มันสิหวานแบบพันธุ์ฮอลแลนด์
ก็เข้าใจพันธุ์ฮอลแลนด์นี่เฮาเบิ่งว่าปลูกบ้านเฮาแล้ว
มันหน่วยน้อย
มันต้องเล่นยาสูงเข้าใจบ่
แต่ บ่เฮาปลูกแบบธรรมชาติมันบ่
บ่ทนบ่ได้เฮาลองปลูกอยู่หน้าบ้านเฮาเนี่ยเอาพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ย
มันบ่แม่นฮอลแลนด์แท้มันผสมนวลชวีเป็นตัวใหม่
อืม
เหรอ
อยู่ชลบุรี
แต่คิดว่า
มันทนโรคว่าซั่นทนโรคทนนั่นน่ะเม็ด 6 บาท
มันสู้เฮา มันสู้อันนี้เฮาบ่ได้หรอก มันสู้
สู่บักฮุงติงบ้านเฮาบ่ได้ติ
บ่ได้หรอกว่ามันถูกไง ธรรมดามันต้องทอเฮาบ่ล่ะ อันนี้มันบอกว่าทอมันบ่ต้องต่อแล้วว่าซั่นอันนี้นะ บ่รู้เฮาก็บ่ได้ เรียนธรรมดาเลย
บาดาล
นั่นแหละ
วงเล็บ
รายนี้โอเคอยู่
6 คนเขาวง
รู้สึกจะถูกอยู่ ฟังจากรายละเอียดมันนะ
เจาะ
ก็คาดว่าอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะแต่ก่อนเขา75นะ
ฮะ
แต่ก่อนช่วงก่อนเขาจะเห็นตัวเนี่ย
เอ้ยกินเหมือนก็ยังกินเหล้าวะเนี่ย
ก็เหล่าเลยเนี่ย กินเหล้าหน่อยนึงเนี่ย
ดูเบิงเบิง
บวมเหล้า
บ่ใช่เพิ่งไอ้นี่กินไอ้
เพิ่งไปโดบมา
บ่ใช่เพิ่งกินไอ้นี่มาลองชิมเบิ่งไงนะว่าเหล้าของซื้อมาประมาณตอนไปทำงาน
เหล้ายัง
บ่แซ่บชิบหายเลย
ลองชิมเบิงลองชิมเบิงหมดเป็นของขวดบ่
บ่นิดเดียวเองแค่นี้
อืม
ลองวะ
ใส่มาจิบเบิงกันน่ะ
แล้วลอง
อ่ะลองมือนะ
ใช้ได้เด้
ลองมาจิบเบิงกันน่ะ
กินดีไว้วันนี้9 เดือนแล้ว
มันบ่
9 เดือน10 เดือน มันไม่ค่อยแล้ว แข็ง
เอ้ยหมูถอยรถออกมา <laughs> ถอยรถออกมานั่งเนี่ย
เอาไปยังไปยัง
ไปกินร้านค้าดีกว่ามั้งเฮา มีโซดาอยู่แล้วเดี๋ยวไปเอาโซดาดีกว่า
ได้ก็ได้
ถึงว่า
ของไม่แท้ ผลิตในพระนคร
โอ้
บางกอก
ซื้อมาแป๊บซื้อมากิน บ่แต่ที่เย็นสีมันยังอยู่ไทยเนาะคิดยังมาก
อืม
พอ
เดี๋ยวเอาเนี่ย
กินหลายเดี๋ยวเจอตรวจเป่าอีกขึ้น
ไม่ได้เก็บได้
อย่าเสียวนะ
<laughs>
เราแค่ชิมซื้อ
อืม
อาสาจะ
เอาอีกวะเอาอีกวะ แข็ง มือสาดอยู่ดอก เขาเห็นว่าขวดมันไอ้นี่ขวดมันไอ้นี่ขวดมันสวย
ขวดมันงาม ตรงมันงาม ตำเหล่าเล่าเลยวะ
นั่นแหละ เมื่อกี้เขากินได้เพราะหยังเขากินได้เพราะผสมโคก เมื่อกี้เนี่ย ผสมน้ำส้มอ่ะ เอาว่าแต่เขากินบ่ได้เลยเมื่อกี้
บ่ไหวเด้อหมูเขากินแล้วยืยานอ้วกว่ะ
มือเนาะเจ้ากี่เดือนนี่เนาะ
ไก่มังคุดแด
อืม
มังคลาวุธลังหอมอ่ะ แต่
อืม
ตัวดำๆเห็นบ่
บ่ดำ ออกขาวเลยแหละ
ออกขาวๆบ่ มันห้องนึงเฮาสนิทกันบ่จักคนนึงรุ่นน่ะ
อืม
เพราะว่า มันเป็นแบบ
มัน
คล้ายๆว่ามันยกระดับเจ้าของอีกส่วนหนึ่งเนาะตอนของพวกของหนึ่งช่วงนั้น
อืม
มันจะเป็นกลุ่มนอกจากอาสาคนเดียว
อ่ะมีมันมีบัก
อาสาบักแรมแหละ
แรม
เออ
บักแรมอาสานี่แหละ
อาสา
มันจะ
แล้วก็มีบักที่หยังอ่ะไอ้หนาขาวๆคล้ายๆตัวอีกบักนึง
ใครวะ
ประโมทบ่
อืม
ปั๊บ
มันจะบ่ถือตัวปานไหนทั้งพวกเนี่ยว่าล่ะ ก็มีบ่กี่คนอ่ะนอกนั้นโอ้โหมันเรียนมาแต่กศศเนาะไอ้พวกนั้นโอ้เทศแสดเทศกระแดโอ้เซ็กอยู่หมายเลยฉีบหนาวอยู่หมาย
อืมเขาก็เป็นสไตล์เขาเนี่ย
ก็อยู่กับหอเฮาเนาะ พอลี่พี่ละพวกนี้อยู่หอนำกันบนโยกกันสิพวกอยู่หอพักนำกันจังซี่นะก็อยู่แกะบ่อยู่ใน
อยู่กรุงเทพ กสิณน่ะบ่
กสิณน่ะตั้งแต่ม .4 ถึงม.6
อืมตอนเฮียน
อ่ะ จะมาพักอยู่ใกล้ๆกันไง บุญโยกก็สิพักอยู่ซอยนึงเฮาก็สิพักอยู่กับพี่น้องเฮาแล้วก็พี่ละกับไอ้พ่อหลี่จะพักอยู่นำกัน
ธีรพงษ์
พี่ละไอ้มาจากเขาวงเนี่ย
อืม
บ้านเราอยู่เขาวงเนี่ยก็เป็นก็รับเหมาช่วงเนี่ย ก็ได้ดำดีๆละพี่ละก็ได้ มีแต่เฮากับตัวแล้วมาเริ่มต้นใหม่
เฮาเริ่มต้นใหม่เด้หมู่
อืม
โอ้เป็นหยัง
พอเฮาขึ้นไปในสายนั่นปุ๊บเฮาดิ่งย้อนกลับมานี่ดิ่งกระโดดลงมาเลยเด้
อืม
บ่แม่นค่อยๆโคยลงเด้
อืม
อืม
คือเฮาอะนะ
อันนี้กระโดดลงเลย
คือเฮาล่ะผ่านจากครอบครัวมากกับเหมือนกับหัวเสียบเพื่อนเลยเนี่ย
อืม
พอเฮาเอิ้นโดนเรียกโตมากนี่ซ้ำกระโดดลงแต่ว่าเฮากระโดดลงมันมีเบาะอยู่ข้างล่างอะนะ
อืม
เออดี
มันก็เลยบอกไอ้นั่น
บอกล่างๆกับพ่อแม่ไง
ป้า
ป้าบ่
บ่แม่นพ่อแม่
อืม
ป้าดึงให้มาไอ้นั่น
คนในครอบครัวดี
ป้าบ่มีลูกไว้หลานบ่เป็นจังได
บ่มีเพิ่นบ่ได้แต่งงาน
อ๋อ
เฮาอยู่กับเพิ่นแต่ตอนเด็กน้อยเรียนมัธยมพู้นตั้งแต่ประถมพู้น
เหรอ อ๋อเราห่างเป็นลูก
อยู่กับย่ากับป้า
เราห่างเป็น
3 คนจังซี่
เราห่างเป็นลูกเลย
ซ้ำลูกนั่นแหละ
อืม ก็โชคดีอะถือว่าโชคดีอะ
ซ้ำลูกผู้นึง เพิ่นบอกเอ้ยทำงานจังซั่นสู่มาเฮ็ดของเฮาเองดีกว่าว่าซั่น
อืม
อืมแม่น
พอมาเฮ็ดปุ๊บมันก็บ่เป็นคืออย่างเพิ่นคิดแฮ่งหนักกว่าเก่าเด้อบาดนี้
ดี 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 ไม่ใช่หรอกเขามีสายป่านเหย้าก็
มัน
ไอ้ ญาติๆสิบ่มีปัญหาหรอก
เอ็งหนักคักกว่าเก่าเด้อบาดนี้คือในมุมมองเพิ่นว่าเฮาเฮ็ดแล้วมันสบาย
อืม
แต่ว่าเฮาเฮ็ดน่ะมันหนักกว่าที่เพิ่นคิดไว้เพราะเฮาก็รู้อยู่ว่ามันหนักแต่ว่าเฮาสิมาเบิ่งว่าอย่างเนี่ย
ถ้า
เพราะชีวิตของลูกจ้างเนี่ย
อืม
มันบ่ work อยู่แล้วไปเต็มที่เฮาเฮ็ดเต็มที่เฮ็ดจนตายไผว่าตัวว่าไผรวย
อืม
บ่ คือพวกนายทุนนั่นแหละ
ในทุนรวยแต่ว่าเฮามาเฮ็ดจังซี่เฮาสามารถขยายได้
บ่ ก็คือว่า บ่ใช่คือเราสบายใจเราบ่มีเจ้านายไงเข้าใจบ่
แม่น ก็คือเฮามาเฮ็ดจังซี่เฮาสามารถที่จะขยายได้
เออ เออถ้าบ่
ลงทุนได้เฮาขยันเฮาก็ได้หลาย
ถ้าเราบ่ขยันเราก็จบอะสรุป
ขยันก็ได้หลายกันบ่ขยันก็ได้หน่อย
เหมือนกันแหละ เหมือนกันแหละ
อยู่โรงงานนี่ถามว่าบ่ขยันเขาก็เตะให้ขยัน
อืม
แม่นบ่ล่ะ
มันเป็นระบบของเขาไง